สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sanpech Channel นะครับผมวันนี้ครับผมเติ้ลสรรเพชรนะครับ จะพา ทุกท่านนะครับมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์นะครับ เครื่องมือช่างนะครับ ที่ทุกท่านนะครับ ควรมีติดบ้านไว้นะครับ เอาไว้สำหรับ ซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าซ่อมรถซ่อม อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับ เหล็กดูดลูกปืนนะครับ เนี่ยครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เหล็กดูดลูกปืน ยี่ห้อ โอคุระครับ นี่นะครับเหล็กดูดลูกปืนยี่ห้อโอคุระนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กดูดลูกปืนนะครับ ขนาด เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมอ่าเป็นเหล็กดูดลูกปืนประเภทที่ว่าอ่าดูดแบบภายนอกนะครับ ดูดจากด้านนอก คือพูดง่ายๆคือเกาะขอบตลับลูกปืนนะครับมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นเหล็กลูกปืน เหล็กดูดลูกปืนที่เป็นดูดแบบด้านในนะครับ คือดูด เกาะเข้าไปในวงวงข้างในของตลับลูกปืนนะครับ อันนี้เป็นเหล็กแบบดูดด้านนอกนะครับ ก็ สามารถหาซื้อได้นะครับในอ่า Shopee ไอช้อปปิ้งออนไลน์นะครับแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ด้านใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับ ตัวนี้นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับผมก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Sanpech Channel ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ไป ใช้ตัวดูดลูกปืนแบบนี้นะครับ ทำการดูด ตัวใบพัด ทองเหลืองออกนะครับ คุณ เนี่ยนะครับออกมาแล้วนะครับทุกคน นะครับ เป็นลูกปืนตัวในนะครับ ตัวในหมายถึงว่าอยู่ในแกนนะครับ อ่านะครับนะครับ จะดึงยากหน่อยเดี๋ยวเราลองดึงก่อนครับ นี่ครับ ไปเรื่อยนะครับ จนกว่า ลูกปืนจะหลุดออกจากบ่า ของแกนมอเตอร์นะครับ เนี่ยหลุดมาแล้วครับ นี่ครับ ไม่ปกตินะครับ ออกมาแล้วนะครับทุกคน